ใครที่เคยไปเที่ยวเมืองเหนือหรือชอบอาหารเหนือก็จะรู้จักกันดี เขาเรียกว่าแกงฮังเลนั่นเอง แต่วันนี้เฮียมาถ่ายแกงฮังเลถึงครัวแต่ก็ไม่ได้กินเพราะมันหมดซะก่อน เราก็ได้เห็นแค่วิธีทำไปก่อนนะครับ วันหลังจะมาชิมกันนะ
นี่ฮังเลนะครับโอ้ยแต่ว่าวันนี้ยังไม่ทันได้กินแน่
มันหมดไปหม้อหนึ่งแล้วค่ะ
อ๋อหมดไปแล้วผมไม่ทันไงผมเมื่อกี้ผมถามแล้วบอกว่าหมดมาไม่ทันอันนี้อะไร
อันนั้นแค่หมูทำเองค่ะ
อ๋อแค่หมูทำเอง
อันนี้จะเป็นลาบเนื้อค่ะ
โอ้ยอันนี้มันแบบ
ลาบ เดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ได้
เหนือจ๋าเลย
อันนี้เรียกว่าลาบเนื้อนะครับ หรือบางที่เรียกลาบแดง บางที่ก็เรียกว่าลาบเหนียว แต่จริงๆแล้วก็คือเอาเนื้อควายหรือเนื้อวัวเนี่ยนะมาสับให้มันเป็นเหนียวๆ เป็นร้านที่มีมากมายหลายเมนูนะครับ น้ำพริกหนุ่ม น้ำพริกอ่องคั่วโฮะ แต่จริงๆแล้วมีเพื่อนๆแอบกระซิบเฮียมาว่าให้มากินข้าวซอยกับขนมจีนน้ำเงี้ยวที่นี่ ก็อย่าเสียเวลาดีกว่าครับ ไปรับชมกันดีกว่าครับทุกคน ก่อนอื่นแล้วก็บีบมะนาวก่อนครับ แล้วก็ราดน้ำแกงเข้าไป น้ำแกงน้ำเงี้ยวที่นี่จะมีดอกงิ้วด้วยนะครับ ดอกงิ้วเขาก็ต้มจนเปื่อยจนกินได้เลยนะครับ ผมเป็นคนชอบดอกงิ้วอยู่แล้ว ผมก็กินใหญ่เลยมีความสุข ตบด้วยกระดูกอ่อนยัดเข้าไปกระดูกอ่อนตุ๋นจนเปื่อยถูกใจเอาไปหนึ่งโป้ง แล้วต่อกันที่ข้าวซอยไก่เนื้อนุ่มๆยุ่ยๆเปื่อยๆราดเข้าไปครับ น้ำแกงข้าวซอยที่นี่หอมเครื่องเทศมากๆ นี่แหละครับข้าวซอยก็อยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ที่เส้นข้าวซอยแล้วก็มีแบบทอดกรอบกับแบบต้มมาให้สองอย่าง mix and match mix กันไปเลยเพื่อนๆคลุกเคล้าให้เข้าที่แล้วก็ยัดเข้าไปคำใหญ่ๆเลยครับเพื่อนๆไม่ต้องอายใครละครับ ส่วนตัวแล้วชอบนะครับ มี texture กรอบๆน้ำแกงมีกลิ่นหอมเครื่องเทศกำลังดีไม่แรงจนเกินไป เนื้อไก่ตุ๋นไม่ได้นุ่มเปื่อยมากๆ พอเรา mix เข้ากันกับของกรอบๆแล้วก็มีผักดองมีหอมแดง มีพริกขั่วนะครับทำให้มันมีความสุขมากๆในปากของเรามันอบอวลไปด้วยเครื่องเทศและก็เครื่องแกงทั้งหลายอ้าวโมมาตั้งนานร้านอยู่ตรงไหนยังไม่บอกเลยอยู่ตรงหน้าโรงเรียนสรกิจวิทยานี่เองนะครับ ชื่อร้านครัวจตุรพัฒน์เป็นร้านอาหารเหนือแต๊ๆเจ้าลำแต๊ๆกาและรอบหน้าผมจะกลับไปกินแกงฮังเลให้ได้นะจ๊ะทุกคนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ